เดินทางมาถึงแห่งที่ 2 แล้วสำหรับโครงการโรงเรียนแห่งความรู้สุขศาลาแห่งความหวัง ที่กองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ การกีฬาแห่งประเทศไทย รวมพลังกับตำรวจตระเวนชายแดน มอบสนามกีฬา พร้อมไฟส่องสว่าง อุปกรณ์กีฬา อุปกรณ์การแพทย์ ณ ศูนย์การเรียนตำรวจตระเวนชายแดนอินทรีอาสา บ้านปะเกกยอ อำเภอแก่งกระจาน จังหวัดเพชรบุรี ในวันที่ 30 ตุลาคมที่ผ่านมา งานนี้ได้รับเกียรติจากพลตำรวจโทรุ่งโรจน์ ถากูลปุญญสิริ ผู้บัญชาการตำรวจตระเวนชายแดน พร้อมด้วยคุณพิมพ์นครศรี หัวหน้างานส่วนกองทุนกีฬา กองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ พันตำรวจโทคำนึงสงสม นายตำรวจนิเทศ กองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 14 ร้อยตำรวจโทสุภาพบุรุษรัตนพร ครูใหญ่ศูนย์การเรียนตำรวจตระเวนชายแดนอินทรีอาสา อำเภอแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรี คุณมนัสบุญจำนง นักชกมวยสากลสมัครเล่น เหรียญทองและเหรียญเงินโอลิมปิก คุณภัทรพงษ์ยุพดี อดีตนักตะกร้อทีมชาติไทย ร่วมงานด้วย นอกจากนั้นยังมีชาวบ้านและเด็กๆในบริเวณใกล้เคียงที่เข้ามาร่วมกิจกรรม สำหรับโรงเรียนแห่งความรู้สุขศาลาแห่งความหวัง เป็นโครงการที่กองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ การกีฬาแห่งประเทศไทย ร่วมกับตำรวจตระเวนชายแดน ส่งมอบสนามกีฬาพร้อมไฟส่องสว่าง อุปกรณ์กีฬา อุปกรณ์การแพทย์ ให้กับเยาวชนประชาชนในพื้นที่ห่างไกล เพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆ
ซึ่งที่การมาในวันนี้นะคะทำให้เรามองมีมุมมองแล้วก็มีแผนที่จะพัฒนานะคะน้องๆนักกีฬา ที่จะมาจากรากหญ้าเนี่ยค่ะได้อีกทิศทางหนึ่งมุมมองหนึ่งนะนั้นนอกเหนือจากการที่เราจะพัฒนานักกีฬาทีมชาติระดับจังหวัดนะคะระดับประเทศนะคะแล้วก็น้องๆนักกีฬาระดับจังหวัดแล้วก็เราก็ได้มองเห็นนะคะ การพัฒนานักกีฬา มาจาก ชนเผ่าหรือว่าเด็ก ที่ขาดแคลนนะคะซึ่งจริงๆแล้วน้องๆพวกนี้นะคะควรจะได้รับโอกาสที่ดีไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอาหารนะคะสุขภาพที่ดีนะคะอุปกรณ์กีฬาที่ดีเพื่อไปต่อยอดอนาคตของเขานะคะซึ่งถือว่ากีฬาก็คือเป็นรากฐานอย่างหนึ่งที่จะทำให้ทุกคนมีสุขภาพแล้วก็จิตใจที่เข้มแข็งในอนาคต
นอกจากนั้นยังมีการแข่งขันกีฬาของเด็กๆเยาวชนบ้านปะเกกยอ และมนัสบุญจำนง นักชกมวยสากลสมัครเล่นเหรียญทองและเหรียญเงินโอลิมปิก คุณภัทรพงษ์ยุพดี อดีตนักตะกร้อทีมชาติไทย เปิดคลินิกสอนมวยและตะกร้อให้กับเด็กๆด้วย
ผมว่ามันตื่นเต้นแล้วก็มันว้าวครับที่กีฬาตะกร้อ มันเกิดจากตรงนี้เกิดจากจุดนี้แล้วผมอยากให้เป็นจุดเริ่มต้นของนักกีฬาที่มันสามารถสร้างอาชีพได้สามารถสร้าง สร้าง ความมั่นคง ในชีวิตในครอบครัวของตัวเองได้ครับผม
ผมดูนะอนาคตเด็กๆน่าจะมีแววเพราะเด็กที่นี่ต่อยเตะเป็นกันหลายคนเหรอเพราะผมดูแล้วเด็กเขาน่าจะตั้งใจด้วยเพราะเขาอยากมีอาชีพกีฬาไว้เลี้ยงชีพเลี้ยงครอบครัวได้
และยังได้มอบเครื่องสุขภัณฑ์และของใช้จำเป็นให้กับนางคู่บง โชคสุภาสิริ ผู้ป่วยติดเตียงอายุ 57 ปีอีกด้วย สำหรับโรงเรียนต่อไปที่กองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ การกีฬาแห่งประเทศไทย จะเดินทางไปในโครงการโรงเรียนแห่งความรู้สุขศาลาแห่งความหวัง ในวันที่ 1 พฤศจิกายนนี้ ณ โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านป่าหมาก อำเภอ300ยอด จังหวัดประจวบคีรีขันธ์
ผมในฐานะที่เป็นผู้บัญชาการตำรวจตระเวนชายแดน ซึ่งกำกับดูแลโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนทั้ง 222 แห่งนะครับ ก็ต้องขอบคุณแทนเด็กๆนักเรียนโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน ศูนย์การเรียนโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน ทุกโรงนะครับ ก็หวังว่าในปีนี้เรา ร่วม ทำกับทางกองทุน 5 โครงการ นะครับ5โรงเรียน ส่งมอบสิ่งดีๆให้กับน้องๆ ได้มีโอกาสที่จะทางเลือกในเรื่องของการเป็นนักกีฬา อาชีพ หรือเป็นบุคลากรเกี่ยวเนื่องกับทางการกีฬา นะครับ ก็ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีล่วงหน้าในปีงบประมาณต่อไปก็คิดว่าคงจะนำสิ่งเหล่านี้ไปมอบให้กับอีกหลาย ๆ โรงเรียนที่รอเราอยู่นะครับ